สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาชมผาชมตะวันอุทยานแห่งชาติภูเวียงนะคะ วันนี้นะคะเป็นทะเลหมอกสวยงามมากค่ะ เราขึ้นมาที่นี่ประมาณ 6:30 ถึง 7 โมงนะคะ นี่นะคะบริเวณรอบๆนะคะ เป็นทะเลหมอกสวยงามมากนะคะนี่สองพ่อลูกกำลังชมวิวกันอยู่นะคะ นี่จะเป็นจุดชมวิวค่ะ สวยมาก คือหมอกลอยตัวขึ้นมานะคะ ข้างล่างนี่น่าจะเป็นอำเภอภูเวียงนะคะ นี่เป็นบริเวณรอบๆนะคะ ก็จะมีร้านกาแฟร้านค้าสวัสดิการนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้เป็นจุดชมวิวเป็นลาน เป็นเหมือนระเบียงให้ชมวิว เหมือนเราอยู่ท่ามกลางสายหมอกนะคะ เหมือนปุยเมฆเหมือนหมอกที่แบบขาวโพลนแล้วก็สวยงามมากนะคะ วันนี้น้องไอเดียก็จะบินบินไปนะคะ อากาศดีมากๆค่ะ เมื่อวานน่าจะมีฝนตกนะคะ หมอกก็เลยลอยตัวขึ้นสวยมากๆค่ะ นี่นะคะ เดินมาอีกที่หนึ่งก็จะเป็นจุดชมวิวอีกที่หนึ่งนะคะ อยู่ติดๆกันค่ะ